วันนี้จะเป็นคู่ของหนุ่มตีนะครับ กับนางเอกคุณแม่ลูกหนึ่งนะครับ ระหว่างคุณแอปทักษอร ภักสุขเจริญและคุณตีธนพล จารุจิตรานนท์นะครับมาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันนะครับของคุณตีนั้นความรักดาวศุกร์นั้น ดีมากกว่าเสียนะครับข้อดีคือดาวศุกร์นั้นเป็นมนตรีในทางทักษาข้อเสียคือดาวศุกร์นั้นไปกระทบอริไปมหาโจรนะครับมันอาจจะมีอุปสรรคหรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวได้ไม่ยากเหมือนกันนะครับครอบครัวพันธุนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าพันธุไปกระทบมรณะแปลว่าความเสียหายมั่นคงคู่นะครับจุดที่เป็นลาภะถือว่าดีค่อนข้างมากด้วยนะครับเพราะว่าลาภะนั้นเป็นอยู่ฐานสิบหกโสรสมหามงคลแล้วก็ ไปกระทบลาภะแล้วก็เป็นทานังในทางทักษะด้วยนะครับคู่ครองปัตตนินั้นถือว่าดีเช่นเดียวกันนะครับจะได้คู่มีทรัพย์นะครับปัตตนิไปกระทบโภคานะครับแล้วก็ปัตตนิยังเป็นสีในทางทักษะด้วยเป็นคู่ค้ำจุนกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นดาราศิลปินที่ค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ในเรื่องคู่ครองนะครับซึ่งถือว่ามีน้อยมากนะครับ ในวงการนะฮะศิลปิน มาดูในส่วนของคุณแอปทักษอร ภักสุขเจริญนะครับเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับตรงกับวันจันทร์แรมสามค่ำเดือนสิบเอ็ดปีวอกนะครับอายุปัจจุบันคือสี่สิบปีนะครับสิบเอ็ดเดือนกับยี่สิบสองวันนะฮะอายุย่างย่างสี่สิบเอ็ดนะครับ ขาดอีกเก้าวันก็จะครบวันเกิดแล้วนะครับลักษณะวันเกิดนั้นเป็นคนวันจันทร์นะครับเหมือนกับคุณตีเลยนะครับจิตใจดีนะครับแต่งตัวดีแล้วก็บุคลิกดีดึงดูดเพศตรงข้ามเดือนเกิดนั้นมีดาวพุธกุมก็หมายความว่าเป็นคนพูดจาฉลาดปฏิภาณดีเจ้าความคิดนักคิดนักวางแผนเรียนรู้เร็วปรับตัวเก่งเป็นตัวแทนเชื่อมประสานดีแล้วก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเอง เอ่อมีพรสวรรค์ด้านการพูดนะครับ ดวงชะตาของคุณแอปนั้นผมโพสต์ไว้หลายครั้งมากเลยนะครับดวงชะตานี้อย่างที่บอกนะเด่นเรื่องงานมากนะครับเพราะสุภะมีสิบเอ็ดราชาโชค กัมมะมีสิบสี่จักรพรรดินะครับดาวศุกร์มีหวังอุดแล้วก็ทาสามีสิบหกโสรสมหามงคลนะครับดวงชะตาแบบนี้มีโอกาสเป็นคุณหญิงคุณนายได้ไม่ยากเลยนะครับมีลักษณะของรูปสวยรวยทรัพย์นะครับและจะเป็นผู้มีเกียรติในอนาคตด้วยนะครับ มาดูเรื่องของความรักและ คู่ครองกันนะครับความรักดาวศุกร์นั้น ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับดาวดาวศุกร์ไปกระทบพยายะนะครับแปลว่าความอึมครึมหรือความบกพร่องดาวศุกร์ไปกระทบหินะแหมมันต้องแก้ไขเรื่องความรักตลอดเวลานะครับครอบครัวพันธุนั้นค่อนข้างดีนะครับพันธุเป็นสีในทางทักษะส่วนเสียก็มีนะฮะพันธุไปกระทบมหาโจรมันจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวไม่ยากนะครับมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะนะครับจุดที่เป็นลาภะจุดนี้ดีเสียพอๆกันนะครับจุดดีคือลาภะนั้นเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวพฤหัสนะครับข้อเสียคือลาภะนั้นไปกระทบมหาอุบาทนะครับแล้วมีเรื่องอาจจะมีเรื่องเลวร้ายเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเกี่ยวกับคู่ครองนะครับ เอ่อเรื่องของคู่ครองปัตตนินะครับ ในคู่เนี่ยจะได้คู่มีตำหนิถึงจะดีนะครับเพราะว่าปัตตนิไปกระทบหินะ แล้วคู่ก็มีเกียรติมีทรัพย์เพราะว่าปัตตนิยังไปกระทบสุภะและสิบเอ็ดราชาโชคนะครับก็อย่างที่เคยบอกไว้ว่า ข้อเสียของดวงชะตานี้นะครับอยู่ที่ตรง เรื่องของโง่เฮง นะครับแล้วก็เรื่องของความรักคู่ครองไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับมีลักษณะรูปสวยนะครับรวยทรัพย์นะครับอย่างอื่นดีหมดยกเว้นความรักนะครับในดวงชะตาของคุณแอฟ มาดูสมพงษ์คู่กันนะครับ คุณแอฟนั้นเกิดวันจันทร์นะครับคุณตีเกิดวันจันทร์นะครับเกิดวันเดียวกันเลยนะครับนิสัยเหมือนกันนะครับรสนิยมเดียวกันความอชอบคล้ายๆกันหรือว่าเคมีตรงกันนะครับรูปงามเหมือนกันด้วย เดือนเกิดนั้นคุณแอฟเป็นดาวพุธคุณตีเป็นดาวอาทิตย์นะครับในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่คิดนะครับส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับเป็นคู่ทางปัญญานะฮะ ความรักคุณแอฟนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับคุณตีก็ดีเสียพอๆกันนะครับครอบครัวนั้นคุณแอฟดีมากกว่าเสียคุณตีก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นักนะครับมั่นคงคู่คุณแอฟดีเสียพอๆกันคุณตีค่อนข้างดีนะครับ ในความเป็นคู่ครองคุณแอฟนั้นจะได้คู่มีตำหนิถึงจะดีนะครับมีเกียรติและมีทรัพย์คุณตีนั้นจะได้คู่มีทรัพย์และก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงชะตาด้วยนะครับ พอจะสรุปความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองท่านดังนี้นะครับวันและเดือนนั้นเข้ากันได้ดีมากนะครับถือว่าเคมีตรงกันนะครับครอบครัวนั้นพอไปกันได้นะครับมั่นคงคู่คุณตีมีภาษีดีกว่าคุณแอฟหน่อยนึงนะแต่ก็ไปกันได้คู่ครองนั้นคุณแอฟจะได้คู่มีตำหนินะครับคุณตีได้คู่มีทรัพย์ ก็เข้าข่ายพอเป็นกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในดวงชะตาของทั้งสองคนนะครับ ในดวงชะตาของคุณตีนั้นช่วงอายุยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือราวๆสักธันวาหกสี่ถึงธันวาหกห้านะฮะ อาจจะมีเรื่องของความรัก ครั้งใหม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับด้วยปุตตะ ไปกระทบอุตสาหะนะครับและในดวงชะตาของคุณแอฟทักษอรนั้นช่วงอีกอีกวันประมาณสักเก้าวันก็จะครบอายุสี่สิบ สี่สิบเอ็ดปีนะครับคือช่วงอายุสักสี่ สี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสองเนี่ยราวๆสักตุลาหกสี่ถึงตุลาหกห้าเนี่ยปุตตะเป็นสีอุตสาหะเป็นกระทบปัตตนิเนี่ยมีโอกาสเจอรักครั้งใหม่และคนรู้ใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอจะขมวดปมความเป็นคู่จิ้นของทั้งสองคนดังนี้นะครับในดวงชะตาของทั้งสองคนเนี่ยต้องถือว่าเคมีตรงกันนะครับรสนิยมใกล้เคียงกันแล้วก็ความคิดอ่านความชอบตรงกันมากนะครับ เรื่องราวของความเป็นครอบครัวและความมั่นคงคู่นั้นพอไปกันได้นะครับความเป็นคู่ครองก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้เมื่อจิ้นกันแล้วนะครับ ถ้าจะให้วิเคราะห์จากดวงชะตาของทั้งสองคนสำหรับคุณแอฟทักษอร ภักสุขเจริญและคุณตีธนพลจารุจิตรานนท์ก็ต้องขอบอก เอฟ ซี ของทั้งสองท่านว่า มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่จะมีการพัฒนาจากนี้ต่อไปเช่นไรนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ของทั้งสองท่านนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ